เอ๋สวัสดีทุกคน <laughs> ตอนนี้นะคะโบทอยู่ที่ทะเลไกลจากบ้านบินมานะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆ เพราะว่าเวลามันต่างกันไง เวลาที่นี่จะเร็วกว่าที่บ้านโบทชั่วโมงหนึ่งก็เท่ากับว่า เป็นเวลา ถ้านับจากเวลาที่บ้านมันก็ประมาณสองชั่วโมง แล้วก็ขับรถจากบ้านไปสนามบินอีกชั่วโมงก็เป็นสามชั่วโมงนะ วันนี้เนี่ยว่าจะมาบอกทุกๆคนนะ ที่เป็นคนที่ ทำงาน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 ทำแต่งานนะ เหมือนผู้ชายคนนี้ <laughs> คนนี้เขาก็ทำแต่งานทำแต่งานทำแต่งานนะ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเท่าไหร่นะ ให้ดูวิวข้างหลังไว้ด้วย นี่ทะเลนะทุกคนนะ สวยใช่ไหมล่ะ ว่าอยากจะมาบอกทุกคนนะคะว่า เมื่อมีโอกาสนะ ไม่จำเป็นต้องร่ำรวยมหาศาลนะ คุณต้องไปเที่ยวนะ ไปที่ไหนก็ได้ที่ปัจจัยคุณสามารถจะพาคุณไปได้นะ ใช้เวลาตรงนั้นให้ คุ้มเลยนะทำให้ตัวเองมีความสุขเพลิดเพลินสบายใจ เพราะ เมื่อเราพักผ่อน เรียบร้อยแล้วเราต้องกลับไปทำงานไปลุยงานกันต่อเหมือนเดิมใช่ไหมล่ะ ยังไงนะโบทอะ ยังสนับสนุนให้ทุกๆคนที่ทำงาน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 นะคะ ต้องหา เวลานะ ให้ รางวัลกับตัวเองนะ ไม่จำเป็นจะต้องไปเที่ยวที่แพงๆ ไม่จำเป็นจะต้องใช้จ่ายเงินมากมายนะคะ ไปนะ ไปนะสำหรับป้าโอ๊ตแล้วเนี่ยนะโบ๊ทอะไม่มีหรอกเงินน่ะโบ๊ทก็อาศัยนายทุนเขาพามานะ ที่สำคัญคือโบ๊ทเห็นเขามีความสุขเขา happy เขาสบายใจโบ๊ทก็ดีใจแล้วอะปีปีหนึ่งเนี่ยเราจะไปเที่ยวกันครั้งเดียวเพราะปกติอะเขาก็จะอยู่บ้านไม่ค่อยออกไปไหนนะโอเคไหมเนี่ยเขาก็สบายใจ สบายใจ <laughs> โบ๊ทก็ดีใจอ่ะเดี๋ยวโบ๊ทพาไปดูอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมหาดนะคะ ถ้าคุณชอบไปป่า คุณก็ไปเที่ยวป่านะ ถ้าคุณชอบเที่ยวต่างประเทศแล้วเงินคุณพอคุณก็ไปต่างประเทศ ถ้าใครที่ชอบช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งนี่น่าจะเป็นสาวๆนะ ถ้าคุณชอบแล้วมันทำให้คุณสบายใจคุณก็ไปช็อป และนั่นก็คือมันต้องไม่เดือดร้อนกับกระเป๋าของคุณมากนักนะ ไม่งั้นมันจะเกิดทุกข์นะคะทุกคน นี่ต้นมะพร้าวข้างหลังเห็นไหม แล้วก็มีหาดทราย สีเขียว สีฟ้า เพราะสนับสนุนให้ทุกคนที่ทำงาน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 นะคะ แล้วก็ไม่สามารถจะจัดแจงเวลาได้เลยนะ แม้กระทั่งคนที่มีเงินเยอะแยะเลย แต่คุณบอกว่า คุณไม่มีเวลาเลยเนี่ย คุณต้องจัดเวลาให้กับตัวเองนะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วนะ คุณก็จะ มีความรู้สึกเหนื่อยล้าที่ไม่ได้ไปพักผ่อนในขณะที่เห็นหลายๆคนพักผ่อนเพราะว่ามีเพื่อนมีเพื่อนเขา เคยพูดบ่น ไปไหนก็ไม่ได้ติดเรื่องลูกเอาลูกมาอ้างอีกนะจริงๆแล้วนะ ไม่เกี่ยวอะ่ะโบทเห็นฝรั่งอ่ะเขาเที่ยวกันนะลูกเด็กเล็กแดงเขาก็หอบหอบกันไปเที่ยวนะโบทก็ขอจบที่ที่ฝากไว้นะ คุณต้องจัดเวลาไป ให้กำลังใจแล้วก็ให้พลังตัวเองนะคะทุกคน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายกับทะเลด้วยทุกคน บาย